สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มีเรื่องอินเตอร์นะแล้วก็เป็นเรื่องของสไตล์การขายแต่ละประเทศนะครับ เท่าที่ไปอ่านจาก research แล้วก็อ่านจากวิชามนุษยศาสตร์นะครับ เชื่อไหมว่าการขายเนี่ยและการทำธุรกิจมีเป็นพันๆปีนะตั้งแต่ยุคเส้นทางสายไหมอะไรอย่างเงี้ยคนจีนคนอินเดียคนยุโรปคนอเมริกาฝรั่งนะครับจนมาถึงปัจจุบันถ้าใครเนี่ยเป็นนักขายสายข้ามชาตินะแล้วก็ฟังคลิปผมอยู่อ่ะผมคิดว่าคุณมาถูกทางแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าน่าสนใจครับแต่ละประเทศมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์บางอย่างนักขายที่จะเก่งนะในการขายแบบ international จำเป็นมากครับที่จะต้องรู้เรื่องเหล่านี้นะมาดูกันแต่ละประเทศนะครับว่าที่ผมไปเจอเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเอาประเทศแรกกันก่อนเลยครับคือประเทศญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นเลยถ้าใครอยู่บริษัทญี่ปุ่นนะครับความเป็นพวกพ้องครับผมอันนี้เป็นภาพที่ชัดที่สุดซึ่งก็ถูกต้องเลยนะครับ จะค้าขายกับบริษัทญี่ปุ่นด้วยกันเองเนี่ย พวกเขาเป็นชาติที่นิยมขายกับ พวกเดียวกันก่อนนะครับถ้าคุณเป็นตัวแทนเป็นเซลล์จาก Japanese Company นะครับผมบอกเลยว่า คุณมีโอกาสและได้เปรียบกว่าบริษัทคนไทยคนจีนฝรั่งนะอันนี้บอกเลยว่าภาษีคุณดีกว่าเพราะว่าความสัมพันธ์ระยะยาวของคนญี่ปุ่นด้วยกันเนี่ย ตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกนะเขาช่วยกันสร้างชาติถูกไหมครับทุกธุรกิจของญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องเอื้อกันแล้วก็ลากกันไปด้วยกันอย่างแบงก์ญี่ปุ่นหลังสงครามเนี่ยก็ปล่อยกู้ให้กับบริษัท Engineering ของญี่ปุ่นใช่ไหมบริษัท Engineering ที่ผลิตอาจจะเป็นผลิตรถยนต์เนี่ยก็จะไปเอาซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นที่ผลิตเกียร์ให้หรือว่าผลิตเครื่องยนต์ให้ผลิตล้อยางอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดการหมุนเวียนในประเทศอย่างมหาศาลเนี่ยมาเป็นร้อยๆปีนะครับจริงๆตั้งแต่ก่อนสงครามด้วยเพราะฉะนั้นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันของธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ยเราด้วยความว่าคุณภาพสไตล์ Made in Japan เนี่ยมันเชื่อถือได้ถ้าเราเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยลองคิดดูนะเราจะมอง Made in China Made in Thailand Made in USA อ่ะเราก็มองว่าเฮ้ยกู Japan เว้ยกูอ่ะเจ๋งไม่แพ้ใครในโลกแล้วก็เคยครองโลกมาแบบยุค 90 เนี่ยญี่ปุ่นรวยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเป็นพวกพ้องโดยกระทั่งธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันไหมเป็นบริษัทญี่ปุ่นเหมือนกันไหมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากใครที่เป็นเซลล์บริษัทญี่ปุ่นแล้วก็เซลล์ที่ไปขายบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับต่อมาเนี่ยจะเห็นภาพชัดอีกก็คือว่าการเป็นลำดับขั้นนะครับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีพิธีการคนที่มีอำนาจสูงสุดจริงๆอันเนี้ยคล้ายๆกับบริษัทไทยนะคล้ายๆกับเอเชีย จำเป็นที่จะต้องแบบได้รับการเห็นชอบด้วยนะครับจากคนหลายๆฝ่ายแล้วก็ผู้มีอำนาจเนี่ยเราจะต้องให้ความสุภาพถูกไหมตั้งแต่ระดับแบบผู้จัดการระดับผู้บริหารไปถึงท่านประธานเนี่ยเป็นคนไทยก็คงไหว้แบบยกมืองี้จนถึงหัวเลยแต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นการนอบน้อมการมีกิริยาที่สุภาพนะครับและเป็นพิธีการสูงนะอันนี้เราจะเห็นในซีรีส์ญี่ปุ่นหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอยู่ละการ present งานอะไรต่างๆเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเน้น พิธีการที่เป็นความละเอียดรอบคอบนะครับเหมือนกับซูชิเหมือนกับโอมาคาเสะเลยสไลด์ที่คุณนำเสนอข้อมูลที่คุณใส่ในการนำเสนอเนี่ยต้องครบถ้วนแล้วก็ละเอียดมากนะครับต้องครอบคลุมต้องค่อนข้างทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วแหละข้อมูลต้องแน่นนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความใส่ใจนะคนญี่ปุ่นจะไม่ชอบอะไรที่มันฉาบฉวยนะครับแล้วก็อันเนี้ยการตัดสินใจสำคัญครับ B2B นะโดยเฉพาะ B2B การที่เราไปขายบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นจำเป็นต้องเขาเรียกหารือกันนะครับแบบกลุ่มนะจะไม่ใช่เหมือนไทยหรือว่าบางบริษัทเอเชียที่คนมีอำนาจสูงสุดฟันธงโชะจะเอาอันเนี้ย ก็คือลูกน้องก็เสียงเล็กกว่าไม่ได้น่าสนใจอะไรนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะฟังทุกแผนกเลยครับแผนกที่เกี่ยวข้องแผนกจัดซื้อแผนก Operation แผนก Sales Marketing เนี่ยเห็นมติตรงกันว่าเนี้ยโอเคเนี่ยเพราะฉะนั้นกระบวนการตัดสินใจถ้าเราไปขาย B2B บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยไม่แปลกนะครับที่จะช้าเป็นปกตินะอันนี้ก็คือสัญชาติญี่ปุ่นครับมีเอกลักษณ์ในการขายและทำธุรกิจเนี่ยอย่างที่ผมพูดเลยนะครับวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ต่อมาครับต้องเป็นฝรั่งฝั่งอเมริกากันเลยครับอเมริกาประเทศแห่งเสรีนะครับทุนนิยมแบบสุดขั้วในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่าสื่อสารเกี่ยวกับการทำธุรกิจแบบผลประโยชน์นำเลยนะครับจะเป็นเรื่องของ ผมใช้คำว่าถ้าเป็นแมวอ่ะไม่สนนะว่าสีอะไร มีคนบอกว่าสไตล์อเมริกาเนี่ยถ้าคุณมีความสามารถมากพอคุณก็เก่งพอคุณก็แก่พอ คุณทำผลลัพธ์ได้เนี่ยเขาไม่สนนะว่าวิธีการคุณจะเข้าตรงเวลาไหมคุณจะมาแบบทำงานเลิก OT หรือคุณจะต้องแบบไปกินเหล้ากับเจ้านายบ่อยๆเนี่ยอเมริกาไม่ได้มองตรงนั้นครับอเมริกาเนี่ยตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยเขาจะมองผลลัพธ์เลยอเมริกันต้องการอะไรที่รวดเร็วครับตรงไปตรงมากระตือรือร้นมองโลกในแง่ดีคนอเมริกาเนี่ยเอาจริงมันจะมีความแบบ optimistic ก็คือเขาก็จะชิลนะถ้าเกิดคุณเนี่ยสามารถบอกผลประโยชน์ได้อย่างชัดเจนทำผลลัพธ์ให้เห็นได้เขาไม่มานั่งสนใจหรอกคุณจะเป็นคนแบบต้องพิธีการอะไรมากไหมดูหนังฝรั่งเดี๋ยวเวลามันเอาตรงๆนะหนังสมัยเก่ามันเหยียดคนเอเชียเนี่ยมันก็จะมองว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยคือต้องพิธีเยอะต้องก้มๆอย่างเงี้ยสไตล์อเมริกามันจะแบบชิลๆเย่เย่โยโย่อะไรเงี้ยมันจะเป็นภาพที่ความเป็นอเมริกันเลยครับก็คือดูง่ายๆสบายๆกันเองนะแล้วก็ตรงไปตรงมามากแต่ถ้าเกิดทำผลลัพธ์ไม่ได้อะสไตล์อเมริกาก็คือเลิกเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องรองเลยครับถ้าเกิดค้ากับอเมริกานะเมื่อกี้แบบญี่ปุ่นเนี่ยต่อให้แบบเราอาจจะไม่ได้ดีมากนะในวันนี้เนี่ยแต่ด้วยสายสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นหรือสไตล์เอเชียเขาก็จะแบบ ความสนิทอะนะมันยากอะแต่ถ้าอเมริกาคือเฮ้ยถ้ามึงห่วยมึงทำไม่ได้เนี่ยต่อให้กูขายกับมึงมานานนะเลิกกันเห็นเยอะมากครับในบริษัทอเมริกันนะเอาแค่อเมริกาเหมือนกันเนี่ยการเลิกสัญญาการไล่คนออกการ lay off เนี่ยทำแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขายกับสไตล์อเมริกันเนี่ยหรือว่าบริษัทฝรั่งนะครับจะเน้นเรื่อง benefit อย่างมหาศาลเนาะประโยชน์ที่ได้รับหรือว่าไอ้เรื่องการตอบโจทย์จะเน้นเรื่องนี้มากจะค่อนข้างตรงไปตรงมานะสไลด์ไม่ต้องแบบยาวมากหมัดฮุกเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเซลล์บริษัทอเมริกันอันนี้ผมถามนะเนื่องจากเป็นแบบสไตล์ตั้งแต่ American Dream เนาะมันเป็นการแบบ pursuit of happiness นะครับก็คือไล่ล่าหาความสุขอะความสุขแบบมันจะต้องแบบแสวงหาความสุขเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันแบบเสรีเนาะพอเป็นเสรีหมายความว่าคนที่แข็งแกร่งกว่านะครับนักขายที่ขายได้ดีที่สุดเป็น top sales เนี่ยจะได้รางวัลที่ยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับถ้าอยู่ในสไตล์อเมริกันนะครับแต่คนที่เป็นที่โหล่เนี่ยก็จะได้รับ penalty เนาะหรือว่าบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับถึงขั้นโดนไล่ออกนะนี่พูดเลยว่าอเมริกาเป็นประเทศแห่งผู้ชนะนะครับเป็นประเทศที่แม้แต่การแข่งกีฬาเนี่ยสังเกตไหมแข่งบาสแข่งอเมริกันฟุตบอลเนี่ยอเมริกาไม่มีคำว่าเสมอนะครับเสมอต่อเวลาต่อเวลาจนเจอคนชนะหรือแพ้นะครับยุโรปเนี่ยยังมีเสมอเห็นไหมบอลยุโรปบอลอังกฤษเนี่ยยังเสมอได้ยังมีคะแนนแต่อเมริกาบอกไม่ใช่มึงไม่แพ้ก็ต้องชนะเลยนะครับก็จะเห็นว่าสไตล์อเมริกันนะครับตรงไปตรงมา optimistic มองโลกในแง่ดีนะครับกระตือรือร้นเน้นผลลัพธ์จับหนูได้นะครับกระบวนการไม่ได้สนแต่ว่าถ้าหมดผลประโยชน์ก็เลิกกันนะครับนี่คือสไตล์อเมริกันเลยนะครับต่อมาครับคนจีนนะครับคนจีนนี่ผมไปศึกษามาพอสมควรเนาะเพราะว่าวันนี้คนจีนสร้างชาติมาแบบ ต้องบอกว่าเป็นคนที่อเมริกากลัวที่สุดอะเจ้าโลกยังกลัวจีนอะมาจากไหนก็ไม่รู้อะ ตอนผมเรียนสักม.ปลายอะจีนไม่ได้อยู่ในสายตาจีนเป็นประเทศที่ปิดไปก็ยากไปได้แต่คุนหมิงอะไรเงี้ยมั้งปักกิ่งเงี้ยกำแพงเมืองจีนภาพมันดูแบบห้องน้ำห้องท่าแบบผู้ใหญ่บอกสกปรกนู่นนี่นั่นอ่ะเพราะจีนเป็นคนป่วยมานานนะครับแต่ทีเนี้ยจีนพังงาดได้นะแล้วก็เขามีปรัชญาหนึ่งนะถ้าเกิดเป็นพวกสามก๊กเนี่ยผมไปอ่านมาเขาเรียกกวนซีนะครับความสำคัญของกวนซีใช่ไหมนะกวนซีคืออะไร กวนซีก็ง่ายๆแหละครับความกันเองแล้วก็สายสัมพันธ์ส่วนตัวแซ่จำไว้นะเหมือนคนญี่ปุ่นเลยคนไทยด้วย เรื่องของแซ่เรื่องของตระกูลเรื่องของความสนิทสนมระหว่างเครือญาติการเอื้อประโยชน์อย่างเงี้ยแล้วการทำธุรกิจแบบกวนซีอ่ะจะไม่ใช่สไตล์อเมริกันสไตล์อเมริกันมาปุ๊บปั๊บโอ้ I have benefit this is the feature ตอบโจทย์ตรงไปจบเจ้ามึงเป็นใครก็ไม่รู้แต่กูทำให้มึงได้นะ จีนไม่ใช่ จีนต้องมีการถูกแนะนำมาก่อน แนะนำมาจากคนที่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ย ต้องอาจจะมีความสัมพันธ์มาก่อน เช่นเรียนมาจากสถาบันเดียวกัน หรือว่าชื่อแซ่ชาติตระกูลหรืออะไรใกล้เคียงกันเนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของสายสัมพันธ์นะ ก็คือการเปิดการขายที่สร้างความสัมพันธ์ก่อนเนี่ย คนจีนเหมือนคนไทยนะจริงๆ ก็เหมือนกับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยง่ายๆ เวลาเราไปเจออาแปะอาเจกเงี้ย ขายของขาย โชห่วยอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะแกก็จะแบบ รู้จักกันเน้นขายคนรู้จักเน้นแบบการรู้จักกันหรือว่าธุรกิจที่เป็นโรงงานอ่ะคนจีนเยอะเป็นเจ้าของโรงงาน เขาก็จะเน้นแบบว่ารู้จักกับอาเฮียอาตีอาม่าอากงอาซ้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสายสัมพันธ์ตั้งแต่จีนแบบอพยพมาที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเอื้อผลประโยชน์ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่คนจีนนะค่อนข้างเด่นมากนะครับถ้าเอาจุดเด่นนะคือการเจรจาต่อรองครับนะต้องบอกเลยว่า ไอ้ความเคี่ยวความอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราไปเจออาเจกอาแปะอากงอาม่าแหละแล้วเราจะไปต่อราคาแกสังเกตไหมคนจีนจะค่อนข้างแบบเคี่ยวนะเรื่องการต่อราคานะครับ ง่ายๆเลยก็คือที่เราไปอ่ะเหมือนเราไปเที่ยวจีนอ่ะแล้วเราไปขอต่อราคาจำได้ปะแล้วเรื่องมันตลกที่ว่าต่อราคาแล้วถ้าคนจีนไม่ยอมอ่ะแล้วเราจะไปซื้อร้านอื่นอ่ะเขาจะยอมลดให้นะคนจีนอ่ะจะเคี่ยวเหมือนกันนะครับทีนี้เหมือนกันถ้าคนจีนมาไทยเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเวลาเขามาซื้อของอะไรเราอ่ะเขาก็ชอบต่อเนี่ยแหละนะครับมันเป็น DNA คนไทยกับคนจีนเนี่ยคล้ายกันเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียมนั่นแหละเตรียมการต่อรองเจรจานะแล้วก็ being nice นะครับก็คือเป็นมิตรสร้างความสัมพันธ์เนี่ยคนจีนเนี่ยคล้ายๆคนไทยนะผมว่าไม่ได้ยากเย็นนะแล้วก็การตัดสินใจคล้ายๆกันถ้าเป็น B2B นะองค์กรจีนจะตัดสินใจจากบนลงล่างนะอันนี้คล้ายๆกับคนไทยนะไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่นจีนเนี่ยถ้าเกิดว่านายใหญ่สั่งมาก็เร็วนะ เพราะจีนเนี่ยแบบคือแบบประเทศมันคอมมิวนิสต์ไงคอมมิวนิสต์เหมือนแบบพรรคเนี่ยถ้ามันสั่งมาปุ๊บปั๊บอ่ะก็คือตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่าเขาชินมากกับการถูกออเดอร์มาจากข้างบนนะครับจะไม่ได้โอ้โหกูต้องมาผ่านประชามติอะไรแบบประชาธิปไตยนะก็ต้องใช้ความอดทนใช้เวลาหน่อยนะครับขายคนจีนเนี่ยผมว่าเน้นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นธุรกิจแถวแถวรัชดาครับลองไปดูนะห้องอาหารสวนอาหารอ่างอบนวดอ่ะตรงๆเลย วันนี้คาราโอเกะ KTV เนี่ยทำมาทำไมครับมันคือทำมาเพื่อ entertain ลูกค้าคนจีนนั่นแหละครับหรือว่าเอาธุรกิจเวลาเขามาคุยธุรกิจกันเนี่ยคนจีนก็จะพาไปคล้ายๆคนไทยอ่ะไปคาราโอเกะบ้างสนามกอล์ฟเนี่ยอ่ะก็ open กับคนจีนละเนี่ยจะบอกเลยว่าคล้ายๆคนไทยพอสมควรนะครับคนจีนนะ ต่อมาครับผมอยากจะเอาคนยุโรปก็คือคนฝรั่งเศสบ้าง ฝรั่งเศสครับมีบริษัทเยอะนะในไทยเนี่ยที่ดังๆเลยก็มิชลินอะไรอย่างเงี้ย คนฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องของความมั่นใจนะแล้วก็ความเสมอภาค ฝรั่งเศสจะไม่ได้แบบเหมือนคนจีนคนญี่ปุ่นคนไทยเนี่ย คนไทยญี่ปุ่นจีนจะแบบเป็นลำดับขั้นนะฝรั่งเศสถือว่าเป็นชนชาติแรกๆนะที่เขาภูมิใจมากในการทำให้ประเทศเขาเป็นประชาธิปไตยนะครับไปลองอ่านประวัติศาสตร์ แบบว่ากว่าจะได้รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสอ่ะมันต้องหลั่งเลือดมาเยอะมากนะครับตั้งแต่เรื่องมารีอองโตเนตกิโยตินพระเจ้าหลุยอะไรเงี้ยจนได้ประชาธิปไตยเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องของความเสมอภาคนะครับแล้วก็ประเทศแห่งวิทยาการนะถ้าเราไปดูวิทยาศาสตร์ยุคเรเนซองส์ศิลปะวิทยาการพระราชวังแวร์ซายเนี่ยก็แสดงว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยจะเน้นการนำเสนอนะครับการให้ความสำคัญกับคุณภาพนะผมพูดตรงนะการขายที่เน้นเรื่องคุณค่าคุณภาพความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยมีความเป็นศิลปะ มีความสง่างามใช้คำนี้เพราะฉะนั้นการแต่งกายเนี่ยถ้าเอาแบบฝรั่งเศสชัดๆเลยอ่ะการแต่งมาแบบเต็มๆมาขายงานนะอันนี้บอกเลยว่าชนชาติยุโรป ที่อื่นด้วยนะถ้าเป็นบริษัทอิตาลีโอ้ไม่ต้องพูดถึงอิตาลีก็ชอบนะครับเรื่องวัฒนธรรมการกินอย่างเงี้ยมันจะต้องดูสง่างามพิธีการที่ดูแบบหรูหรานะมีรสนิยมนะแล้วก็คนเยอรมันเนี่ยก็เหมือนกันนะครับแต่เยอรมันก็จะเน้นเพิ่มเรื่องของการตรงต่อเวลานะการตรงไปตรงมาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็นคนที่มี logic ในการคิดจะต่างกันที่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะเน้นอารมณ์นะเป็นคนที่เน้นเรื่องความสุนทรีอารมณ์อิตาลีฝรั่งเศสคล้ายๆกันคือเรื่องอารมณ์นะแต่คนอังกฤษก็จะอย่างที่บอกไม่ใช่ คนเยอรมันเนี่ยก็จะเน้นอะไรการตรงไปตรงมาการพูดด้วยเหตุและผลนะครับแล้วก็ค่อนข้างตรงต่อเวลานะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับเรื่องใช้ความรู้สึกด้วยเพราะฉะนั้นคนยุโรปนะ ยกเว้นพวกเยอรมันหรือว่า พวกสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยพวกสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันเนี่ยจะเน้นเรื่องเหตุผลหลักการนะครับก็รวมๆนะถ้าอย่างแบบอังกฤษก็คล้ายๆกันอังกฤษจะคล้ายๆแหละฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ยก็จะแบบมีประเทศมันเคยยิ่งใหญ่อะคนเคยยิ่งใหญ่ก็อาจต้องเน้นการ ให้เกียรติถูกไหมให้เกียรติให้ความเคารพอย่างเงี้ย เข้าใจวัฒนธรรมประเทศเขาอ่ะอย่างคนยุโรปเนี่ยอย่างโดยเฉพาะอิตาลีฝรั่งเศสเนี่ย ชอบกินไวน์อย่างเงี้ยหรือเยอรมันเนี่ยเบียร์หรือว่าตัวของคนอังกฤษก็ฟุตบอลใช่ไหมแต่ประเทศเขาเคยยิ่งใหญ่นะเคยเป็นประเทศที่ครองอำนาจนะครับมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะยุคแบบล่าอาณานิคมอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นภาพรวมนะแล้วก็คนอเมริกาเนี่ยอีกประเทศหนึ่งที่คล้ายๆกับอเมริกามากๆนะครับก็คือออสเตรเลียนะครับคนออสเตรเลียก็จะเป็นคนออสซี่ออสซี่ก็จะแบบ คนที่เป็นคนไทยไปอยู่ออสเตรเลียจะรู้ดีคนออสซี่จะค่อนข้างชิลนะครับตรงไปตรงมาเป็นกันเองอ่ะเหมือนคนอเมริกาเลยแล้วก็แคนาดาเนี่ยสามประเทศนี้เหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นประเทศเขาเรียกฝรั่งใหม่นะครับฝรั่งใหม่ก็คือพวกที่ไปตั้งอาณานิคมใหม่เป็นประเทศใหม่ที่แบบเกิดมาไม่ถึง500ปีอ่ะนะครับ อีกประเทศนึงดีกว่าเป็นประเทศยอดฮิตคนไทยชอบมากก็คือเกาหลีใต้นะครับอีกประเทศนึง เหมือนกันเกาหลีใต้กับคนจีนคนญี่ปุ่นเนี่ยไทยด้วยครับคล้ายๆกัน ก็ความสัมพันธ์อยู่แล้วอ่ะเห็นไหมเราจะรู้จักคำว่าแชโบใช่ไหมนามสกุลคิมนามสกุลลีอะไรอย่างเงี้ย ตระกูลซัมซุง LG ใครไปเที่ยวเกาหลีก็จะรู้ดีว่าเขาจะเรียกว่าแชโบนะครับก็คือกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ สี่อำนาจอะไรเงี้ย conglomerate อะสื่อสารยา pharmaceutical รถยนต์เนี่ยทำสากกระเบือยันเรือรบบอกเลยว่า CP นี่เทียบไม่ติดนะครับถ้าไปเจอแชโบเนี่ยเพราะฉะนั้นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ยคล้ายๆญี่ปุ่นเห็นไหมถ้าเป็นบริษัทเกาหลีเหมือนกันเนี่ยจะค่อนข้างได้ภาษีเหมือนกันนะครับแต่เพิ่มเติมนะคนเกาหลีเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคนขยันนะครับต้องแสดงความกระตือรือร้นมุ่งมั่น ขึงขังทำงานแบบแข็งขันนะเป็นเซลล์ก็ต้องแบบดูตรงเวลาดูแบบกระฉับกระเฉงนะทำงานไม่ใช่มาชิลๆใช้อารมณ์แบบพวกยุโรปไม่ใช่นะมาอารมณ์สุนทรีมาแบบฮิปสเตอร์ไม่ได้แล้วไอ้ห่าคนเกาหลีไม่ชอบต้องแบบรวดเร็วต้องแบบตัดสินใจไวนะนี่ต่างกับญี่ปุ่นเลยเกาหลีมันขึงขังอ่ะมันเป็นประเทศที่แบบขยันไงถึงแบบเจริญต้องแข่งกับคนญี่ปุ่นตลอดอย่างเงี้ยครับแล้วก็แข่งกับทั้งโลกเนี่ยคนเกาหลีก็จะแบบเป็นประเทศที่แข่งขันตั้งแต่เรียนเลยจะเห็นว่าตอนสอบเอ็นตอนอะไรนี่โอ้โหอ่านหนังสือกันแบบยิ่งกว่าคนไทยบอกเลยนะครับทำงานบริษัทเนี่ยมากกว่าคนไทยครับคนไทยบอก8ชั่วโมงกูเหนื่อยครับมึงไปดูคนญี่ปุ่นคนเกาหลีนะคนจีนนะโอ้โหทำงาน996นะครับทำงาน6วัน9ชั่วโมงพัก9ชั่วโมงสุดยอดอ่ะเนี่ยมันก็คือ DNA ของแต่ละชาตินะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับของการขายนะแล้วก็สไตล์การธุรกิจของแบบ international แต่ละประเทศนะครับก็ไม่ก็ขำๆนะแต่ว่าจริงจังนะผมว่าแล้วก็คิดว่ามันโดนนักขายที่เป็นสายอินเตอร์หลายๆคนเลยนะที่เจอลูกค้าข้ามชาติอยู่นะครับ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ลานได้ใหม่นะครับมาพบกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรเด็ดๆสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ